สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะวันนี้จะมาพูดถึง 5 ข้อผิดพลาดในการเรียนภาษาจีนที่นักเรียนต่างชาติชอบทำกันบ่อยๆนะคะ อันที่หนึ่งก็คือการละเลยเสียงของประเทศของภาษาจีนนะคะ ซึ่งพอเสียงเปลี่ยนปุ๊บความหมายเปลี่ยนทันทีเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่ามากับคำว่าหมาเนี่ย อันนี้ก็คือความจริงแตกต่างกันแค่เสียงอย่างเดียวนะคะ แต่มาเนี่ยแปลว่าด่านะคะหมาเนี่ยแปลว่าหมานะคะ เพราะฉะนั้นมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ต้องจำเสียงให้แม่นๆเลยค่ะ อันที่สองนะคะก็คือการละเลยกับการที่แบบเขียนอันดับขีดของประเทศของภาษาจีนนะคะ ซึ่งขีดอันดับของภาษาจีนเนี่ยแรกๆเราอาจจะคิดว่าเออไม่เป็นไรก็เขียนให้มันเป็นคำภาษาจีนก็พอแล้ว แต่ความจริงแล้วอะค่ะมันจะมีผลเกี่ยวข้องกับความสวยงามของคำภาษาจีนของเรานะคะ แล้วก็ความเร็วในการเขียนภาษาจีนของเราในอนาคตด้วยนะคะ อันที่3นะคะคือการฝึกฝนที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเออเรียนกันแค่แบบอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็พอแล้วนะคะ แต่พอเรียนไปแค่อาทิตย์ละครั้งสองครั้งเนี่ยเรียนมาเป็นปีก็ยังพูดภาษาจีนไม่ได้นะคะ ความจริงแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตาม ถ้าเราจะอยากจะแบบแม่นจริงๆนะคะ จะต้องเรียนฝึกทุกๆวันค่ะวันละ10-15 นาทีก็ได้ค่ะ อันที่4นะคะก็คือการแปลที่ตรงตัวไปเลยนะคะ ก็คือบางครั้งนะคะ เวลาที่เราได้เรียนภาษาจีนมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้เป็นล่ามหรือเป็นอะไรก็ตามนะคะ แล้วเราต้องไปทำงานแปล แล้วเราก็คือแปลคำต่อคำเลย ความจริงนะคะ เราไม่สมควรจะทำแบบนั้นนะคะ ก็คือควรที่จะเข้าใจประโยคนั้น แล้วก็เอามาดัดแปลงเป็นคำที่คนจีนชอบใช้กัน แล้วก็มาเรียบเรียงประโยคเหมือนกับเป็นประโยคของประเทศจีนภาษาจีนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะดูแบบทื่อๆไปมากเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้การแปลของเรายากขึ้นด้วยค่ะ อันสุดท้ายนะคะก็คือการสร้างประโยคเองค่ะ คือบางครั้งนะคะ ตอนที่แบบถ้าสมมติเราไม่ได้เรียนกับหลักสูตรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบ อ่ะเราจะจำคำได้นะคะจำ grammar ได้ แต่ว่าเราไม่เคยสร้างประโยชน์เองเลยนะคะ ประโยคเองเลยนะคะ ก็จะไม่มีประโยชน์นะคะ ก็เราก็จะต้องแบบบางครั้งเราก็จะแบบอาจจะคิดว่าเออเราเป็นภาษาจีนแล้ว แต่มันพอมันพูดออกมาปุ๊บ มันอาจจะเป็นคำประโยคที่มันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำว่าพอเราเริ่มรู้คำบ้าง แล้วก็เริ่มรู้ไวยากรณ์แล้วนะคะ ก็แนะนำลองสร้างประโยคมาขึ้นมาดูนะคะ และนี่นะคะก็คือ 5 ข้อผิดพลาดหลักๆ ที่นักเรียนจะทำนะคะ ตอนที่ฝึกภาษาจีนค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถถามมาข้างล่างได้เลยนะคะ และพี่จะทยอยตอบให้ค่ะ บ๊ายบาย